สวัสดีครับ และคลิปนี้นะครับก็มีสาระดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ในยุคที่รอบๆตัวมีแต่ความวุ่นวาย รู้สึกว่ามันมีอะไรที่เป็นปัญหาเป็นเรื่องที่เราต้องขบคิด แล้วก็ในหลายๆครั้งรู้สึกว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเรา หรือว่าวันไหนๆก็ไม่ใช่วันของเรานะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่ารอบตัวมันหมุนเร็วเหลือเกิน มีความทุกข์มากมายเหลือเกิน และไม่เคยที่จะเป็นวันของเราที่เรารู้สึกใจมันนิ่งและมีความสุขเลยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะมาชี้แนวทางปฏิบัติในการที่จะทำให้เรานั้นมีความสุข แล้วก็สามารถที่จะสร้างความสุขที่สัมผัสได้ทันทีนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันครับ ว่ากันว่าในเรื่องของการสร้างความสุขนั้นนะครับโดยทางศาสนาหรือทางคำสอนเนี่ยก็จะให้ทุกคนเนี่ยพยายามดึงสติหรือว่าจิตใจเนี่ยนะครับให้มาอยู่กับตัวเอง หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นลักษณะของการทำสมาธินะครับ เพราะส่วนหนึ่งก็จะบอกว่าความทุกข์หรือความวุ่นวายต่างๆเนี่ยมันล้วนแล้วเกิดขึ้นจากที่จิตใจ เพราะฉะนั้นก็จะต้องดับที่จิตใจ แต่เดี๋ยวก่อนครับ การที่เราจะทำสมาธิแล้วก็สร้างความสุขให้เกิดขึ้นในจิตใจเนี่ยนะครับ การทำสมาธิเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าคนทั่วๆไปเนี่ยก็น่าที่จะปฏิบัติได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ แล้วเมื่อปฏิบัติไปแล้ว เราก็อาจจะเกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วตกลงความสุขเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอย่างไร ยิ่งคิดนะครับ ก็อาจจะยิ่งร้อนรนนะครับ การทำสมาธิเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่ามันจะต้องผ่านการฝึกปฏิบัติ วันนี้สิ่งที่จะมาแนะนำก็คือเป็นวิธีที่ใครก็ได้นะครับ สามารถที่จะสร้างความสุขชนิดที่ทุกคนนั้นสัมผัสได้ทันทีในเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ เมื่อชีวิตมันวุ่นวาย เมื่อรอบตัวสิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ยมันหมุนเร็วเหลือเกินนะครับ หรือว่าเรารู้สึกว่าใจเรามันไม่นิ่งนะครับ มันมีอะไรที่มันร้อนนะครับ มันร้อนรน มันร้อนรุ่มนะครับ หรือว่ามันมีอะไรที่มันหมุนเร็วมาก แล้วก็ไม่ใช่วันของเราเลย ลองดูนะครับ วิธีในการปฏิบัตินี้จะมาช่วยทำให้ทุกคนเลยนะครับ สามารถที่จะสร้างความสุขแล้วก็สัมผัสถึงความสุขนะครับ ที่มันเกิดกับจิตใจนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความทุกข์ต่างๆเนี่ยมันเกิดที่ใจ ความสุขมันก็ต้องจัดการดับที่จิตใจให้จิตใจมันมีความสุข แต่แนววิธีปฏิบัติในวันนี้ที่จะมาเล่าสู่กันฟังนั้น เป็นวิธีการปฏิบัติที่สามารถที่จะทำได้ในทุกขณะเลยนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันนะครับเคล็ดลับเนี่ยมันมีอยู่ว่าเวลาที่เราจะสร้างความสุขให้กับชีวิตของเรานะครับ สิ่งหนึ่งที่มันทำให้คนเราร้อนรน หรือว่ารู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันเคลื่อนไหวตลอดเวลานั้นมันก็คือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานะครับ ซึ่งมันมีผลกระทบกับภาวะจิตใจของเราแน่นอนนะครับ ทำการทำจิตใจให้นิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แต่วันนี้เคล็ดลับที่จะมาบอกกันก็คือ การที่เราใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆรอบตัวเราทุกสิ่งอย่างนะครับ ปกติเวลาเราตื่นนอนนะครับ เราก็อาจจะทำกิจธุระส่วนตัวนะครับ ขับรถไปทำงานหรือว่าไปทำกิจธุระอื่นแล้วก็กลับมานะครับ เข้าบ้านก็อาบน้ำทานข้าวแล้วก็นอนต่อ ทุกอย่างเนี่ยมันหมุนเร็วมากนะครับ จนคนทั่วไปเนี่ยใช้ชีวิตไปตามกระแส ในการหมุนแห่งกาลเวลานะครับวิธีหนึ่งที่จะสามารถทำให้จิตใจเราเนี่ยนิ่งสงบแล้วก็สัมผัสได้ถึงความสุขนะครับที่เอาไปปฏิบัติได้เลยก็คือลองดูนะครับสังเกตสิ่งเล็กๆรอบๆตัวของเราแล้วเราก็เอาจิตใจของเราเนี่ยไปอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นใบไม้ไหวก็ดีจะเป็นเสียงระฆังเสียงกระดิ่งที่กังวานหรือว่าจะเป็นเสียงสายน้ำไหลหรือจะเป็นภาพของรถลาหรือรถยนต์ต่างๆที่วิ่งไปตามท้องถนนแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าเวลาที่เรามองสิ่งเล็กๆต่างๆรอบตัวนั้นนะครับเราจะต้องสวนกับกระแสในเรื่องของกาลเวลาที่ปกติเรามองแล้วเราไม่เคยใส่ใจครั้งนี้นะครับเคล็ดลับมันอยู่ตรงที่ว่าเวลาที่เรามองสิ่งต่างๆนั้นเปรียบเสมือนกับว่าเวลาที่เราเปิดคลิปวิดีโอนะครับแล้วเราเลือกโหมดที่ทำให้มันเป็น slow motion เราทำให้ความรู้สึกต่อภาพหรือว่าเสียงต่างๆที่เราได้เห็นรอบๆตัวเราเนี่ยมันดำเนินช้าลงทำให้กระแสของเวลาในความรู้สึกของเรา เดินช้าลงนั่นหมายความว่าเป็นการเปิดให้จิตใจเราได้ดื่มด่ำกับการเปลี่ยนแปลงที่มันรู้สึกว่ามันเกิดความช้าลงนะครับแล้วเราสัมผัสได้ถึงสิ่งที่มันสวยงามสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันหมุนเร็วภายนอกภายรอบตัวเราเนี่ยแต่เราสัมผัสได้ถึงความที่มันค่อยๆเปลี่ยนไปที่มันช้านะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงน้ำเสียงกระดิ่งที่ดังกังวานหรือจะเป็นเรื่องของใบไม้ใบหญ้าที่มันพลิ้วไหวหรือดอกไม้ต่างๆก็แล้วแต่นะครับหลายคนแทบจะไม่เคยที่จะให้ความสำคัญหรือว่าหยุดเวลาของตัวเองเวลาที่เราสัมผัสกับสิ่งรอบๆตัวต่างๆเหล่านี้เลยนะครับครั้งนี้ลองเปลี่ยนใหม่นะครับลองตั้งแต่ก้าวแรกนะครับที่เราลุกตื่นนอนขึ้นมานะครับไม่ว่าเราจะเจอกับใบไม้ใบหญ้าหรือเราจะเจอกับเสียงน้ำเราจะเจอกับเสียงลมอะไรก็แล้วแต่ลองทำจิตใจของเราให้นิ่งนะครับกดปุ่ม pause ในชีวิตเสร็จแล้วก็ play มันแต่ว่า play จังหวะชีวิตของสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราเนี่ยให้มันเดินช้าลงนะครับให้มันเคลื่อนไหวช้าลงให้กระแสของเวลาที่มันหมุนในความรู้สึกของเราเนี่ยมันช้าลงนะครับอย่างน้อยครึ่งหนึ่งหรือมากกว่านั้นเพื่อที่จะทำให้จิตใจเราเนี่ยได้สัมผัสถึงการที่กระแสของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันค่อยๆดำเนินไปค่อยๆดำเนินไปนะครับมันจะทำให้จิตใจของเราเนี่ยรู้สึกดื่มด่ำกับสิ่งที่ปกติแล้วมันเป็นธรรมดาเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษอะไรเลยแต่เมื่อเรา ใส่ในโหมดของ slow motion ในการที่เราเปิดจิตของเราไปสัมผัสในสิ่งต่างๆรอบๆตัวเราให้มันค่อยๆหมุนนะครับถ้าเป็นเสียงเราลองหลับตาแล้วก็ให้เสียงนั้นมันกังวานในจิตใจของเราให้มันก้องกังวานแต่ว่ามันก้องกังวานในจังหวะที่ช้าลงเช่นเดียวกันหากเป็นภาพเราก็ให้ภาพนั้นมันผ่านสายตาของเราแล้วก็เข้าไปอยู่จิตใจของเรานะครับในลักษณะภาพที่มีการเคลื่อนไหวช้าลงนั่นคือเราเห็นในจังหวะในช็อตสั้นๆของภาพหรือว่าได้ยินในช็อตสั้นๆของเสียงซึ่งปกติมันไหลไปตามกระแสของกาลเวลาและเราไม่เคยสังเกตมันเลยเนี่ยมันช้าลงนะครับมันจะทำให้จิตใจของเราได้สัมผัสถึงความรู้สึกที่มันดื่มด่ำนะครับแล้วก็ความรู้สึกที่จิตใจเรานิ่ง เราจะ ตกใจนะครับว่าเมื่อเราทำแบบนั้นแล้วเราลองทำและสังเกตดูแล้วเนี่ยจิตใจของเรามันจะสงบแล้วก็ดื่มด่ำกับตัวสิ่งรอบข้างได้อย่างที่เราสามารถสัมผัสได้เลยนะครับวันนี้มีตัวอย่างที่จะมาให้พวกเราได้ทดลองกันดูนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับในจังหวะที่เราพบเห็นจังหวะธรรมดาแล้วเราไม่เคยสัมผัสถึงความสุขจากสิ่งเล็กๆที่เราเคยเจอมันเป็นประจำทุกๆวันนะครับเมื่อเราใส่โหมด slow motion เข้าไปนะครับ เราจะเห็นภาพว่าทุกสิ่งกระแสของกาลเวลาที่มันมากระทบจิตใจของเราเนี่ยมันถูกดึงให้ช้าลงนะครับมันจะทำให้จิตใจเราเนี่ยสงบนิ่งแล้วก็สร้างความสุขเล็กๆที่เราสามารถพบได้นะครับในทุกๆจังหวะของชีวิตนะครับนี่เป็นวิธีการสร้างความสุขง่ายๆที่เกิดขึ้นนะครับในนัยยะหนึ่งมันก็คือเป็นเรื่องของการที่เราดึงสติของเราให้มารับรู้ในความเป็นปัจจุบันแต่ตรงนี้มันเป็นวิธีที่คนทั่วไปสัมผัสได้อยากลองดูตัวอย่างแล้วใช่ไหมครับพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ จังหวะชีวิตที่มันเดินช้าลงมันเกิดจากการที่จิตใจของเรา พยายามที่จะสัมผัสแล้วก็รับรู้กับสิ่งรอบๆตัวที่มันเป็นไปตามกระแสแห่งกาลเวลาโดยเราสัมผัสมันได้ใน slow motion mode ที่ทำให้จิตใจเรานั้นมันสงบจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใบไม้ไหวหรืออะไรก็แล้วแต่หลังจากนี้สิ่งเล็กๆนะครับรอบๆตัวของเราขอให้เรามีความใส่ใจนะครับแล้วก็เปิดใจในการที่จะรับรู้ในกระแสของการเปลี่ยนแปลงแบบที่มันค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆนะครับเมื่อจังหวะจังหวะชีวิตของเรานะครับมันช้าลงจิตใจของเราจะสงบขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเกิดมีความสุขในใจได้อย่างง่ายๆนะครับเริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยนะครับเจออะไรรอบๆตัวลองใช้วิธีการนี้ดูนะครับแล้วก็ดื่มด่ำกับความธรรมดาที่ไม่ธรรมดาแล้วก็สัมผัสกับความสุขในจิตใจที่สัมผัสได้กับสิ่งเล็กๆเดี๋ยวนี้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ